คุณอมรศักดิ์ นพรัมภา ประธานกรรมการบริษัท แอล พี เอ็น ดีเวลลอปเมนท์ จำกัดมหาชน ประธานกรรมการตรวจสอบ บริษัท อาร์ ซี แอล จำกัดมหาชน และกรรมการบริษัทพลังงานบริสุทธิ์ จำกัดมหาชน ท่านเคยรับราชการเป็นผู้พิพากษา เคยดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมคุมประพฤติ กระทรวงยุติธรรม ได้ให้การสนับสนุนโรงเรียนบ้านนาประสิทธิ์วิทยาคาร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง มอบเงินสนับสนุนจำนวน แปดหมื่นห้าพัน บาท ซื้อคอมพิวเตอร์ All in One จำนวน ห้า เครื่อง ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง มอบเงินสนับสนุนจำนวน แปดหมื่นห้าพัน บาท ซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ All in One จำนวน ห้า เครื่อง ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม มอบเงินสนับสนุนเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ทำผักไฮโดรโปนิกปลอดสารพิษ สี่ มอบเงินสนับสนุนซ่อมแซมหลังคา อาคารมัธยม จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ห้า มอบเงินสนับสนุนจัดซื้อเสื้อกีฬาโรงเรียน จำนวน หกหมื่นสี่พัน บาท ให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น หก มอบทุนการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ให้กับนักเรียนเรียนดี ชั้นละ ห้า ทุน รวม สี่สิบห้า ทุน เป็นเงิน สองแสน บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้น หกแสนสองหมื่นหกพัน บาท และจะสนับสนุนโรงเรียนบ้านนาประสิทธิ์วิทยาคารต่อเนื่องทุกๆปี คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง